สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับเกลือตลอดเวลานะครับรายการผมเนี่ยคราวที่แล้วดีนี่คราวที่แล้วดีผมจำไม่ได้คราวที่แล้วดีไหมกด9นะถ้าไม่ดีอ่ะกด1นะครับวันนี้มาอีกครั้งนะครับกับกิจกรรมใหม่วันนี้คือกิจกรรมอะไรวะ Hero and the Best V2 นะครับเราซัดไป10,000นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนคราวที่แล้วนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิป Fun the Bake นะครับหรือ Fun the Beak เนี่ยที่เราตีบวก8ติดนะครับตอนนี้แม่งราคาสูงสัตว์อ่ะ 68,000 แล้วอ่ะมาเราเข้าอีเวนต์เลยดีกว่า สวัสดีนะครับทุกคนโอ้ยเฮียของดีเหมือนกันนะเนี่ย ได้เปิดไอคอน2ใบนะครับ บวก 5 อีก ไอพวกบวก 5 เนี่ยผมดีใจนะผมชอบเปิดบวก 5 ผมชอบเปิดบวก 5 บวก 7 บวก 7 เนี่ยสุดๆ แล้วจริงๆ ผมชอบบวก 7 มากกว่าบวก 8 นะ เพราะมันได้ตีบวก มันหนุกกว่า เอาแบบไหนดีพรีเมียมหรือ basic ดีครับท่านผู้ชม ผมรู้ว่าบางคนชอบบอก basic คุ้มกว่า อันไหนคุ้มกว่าบอกผมด้วยนะ แต่ผมแม่งขี้เกียจเปิด basic บอกเราเปิดพรีเมียมเลยดีกว่า อ๋อ มันก็แค่นิดเดียวเองนะ ไม่ค่อยแตกต่าง คือแตกต่างเรื่องเงิน แล้วก็ไอ้พวก top 30 top 50 เราเปิดทีละ10ไปเลย นี่ให้เราเลือกเอาอะไรดีวะ บวก8ไหนดีอะจริงๆผมได้หมดนะ ผมจะไอคอนก็ได้ จะบวก8ก็ได้ คือผมให้เลือกเอาไหนดี งั้นเอาเอดีก็ได้ เราเอาตามที่ท่านผู้ชมเลือกนะ มาเราเปิดต่อกันเลยดีกว่า premium box เปิดมาได้รองเท้า Off-White ขึ้นมาคุ้มเลยนะเว้ยเฮียอะไรเนี่ย คือเอาตรงนะ ผมเปิดมาได้ขนาดนี้ผมอยากกลับบ้านแล้วเนี่ยแบบโอ้โหถอดไมค์เลิกไลฟ์กลับบ้านแล้ว แม่ง multi-class 90 multi-class 90 อีกใบหนึ่งแต่ว่าดีนะครับ อันซ้ายดีกว่าเยอะเลย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามึงมีปีให้กูเลือกปีให้กูลุ้นน้อยกว่านะครับ แล้วก็ 100M ท้อเลยอะตัวบวก8ได้1ใบแล้วเว้ยไอ้ได้บวก5มาโอเค คือไอคอนสมัยก่อนนี่โคตรดีใจเยี่ยวเหนียวเยี่ยวลาดเลยนะเว้ยทุกวันนี้คือได้ไอคอนมาเฉยมากอะไอคอน เฮ้ยดีอยู่ดีอยู่ LS บวก5เว้ย ของดีอยู่อันดับ3อันดับ1คือ icon pack ได้พวกนี้เรารับได้เลยป่ะก็รับได้เลยดิฮะรับได้เลยเอาอะไรต่อดีให้เลือกต่อ1จากซ้ายไปขวานะ1 2 3 4 5พิมพ์มาเลยครับเอาอะไรดีเอา3บ้างไหมเอา3ก่อนแล้วกันเพราะเมื่อกี้เห็น3น่าเยอะกว่าป่ะ3เยอะกว่าโอเคแล้วเดี๋ยวคราวหน้าค่อยเอา5นะครับถ้าถึงนะถ้าถึงเฮียกูเห็นเลขบวก8มันเป็นเหมือนไอคอนสมัยเหมือนโดอ่ะนึกออกว่าที่ผมเป็นโดอ่ะพอเห็นเลขบวก8อ่ะมันจะดีใจมากเลยเว้ยมันไม่ใช่เหมือนแค่ตั๋ว มันคือบวก8อ่ะนึกออกว่าในความรู้สึกใครอยากดู100เดี๋ยวกดให้ตามใจมากด100แม่งเลยปะนี่โอเคป่ะพอใจยังบวก8มา2อันไอ้สัตว์ โอเครับก่อน ป้าบมันไม่ให้เลือกวะอ๋อนี่
ห้าห้าห้ามาก่อน
5มาอะไรให้มาโอเค5ไปนะครับไป ลุ้นอยู่นะเนี่ย มึงจะลุ้นอะไรแม่งก็ไม่ค่อยได้อะไรอยู่แล้วอ่ะ นี่คือถ้าเป็นท่านผู้ชมดูอยู่เนี่ยทางบ้านดูอยู่เนี่ยคุณเปิดได้เหมือนที่ผมเปิดได้ตอนนี้คุณรู้สึกดีใจไหมผมถามจริงนะครับเขียนมาเลยดีใจไม่ดีใจเฉยๆอะไรก็ได้ อีก2ใบได้ไอคอนมา ไออีกตั๋ว2ใบ แล้วตั๋วก็ออกยากพอมาถึง13มึงแม่งแบบรถติดสัตว์อ่ะ มา GM คราวหน้านะ ผมบอกเลยกดคราวนี้เอามาตัวหนึ่ง แล้วท้ายๆอ่ะให้มันลุ้นๆหน่อยค่อยไปอีกตัวหนึ่งโอเคป่ะ ดูมันจะฟังกูป่ะ ไอคอน เฮียโคตรดีใจอ่ะ แล้วได้ตั๋วด้วยเหมือนเมื่อกี้แบบโทษติดสายอยู่ติดสายอยู่ฟังแล้วจ้าฟังแล้วจ้า แม่งกักแล้วอ่ะปิดถนนเลยเนี่ยมึง เฮียแล้วแต่ได้บวก5มาดีใจ บวก5ไอเจมกดดิที่สุดท้าย เอาให้ได้นะเว้ย อย่าให้เสียชื่อ โอ้เห็นป่ะแม่งกักอ่ะ เรามาเปิดเรามาลุ้นกันลุ้นกันนะครับ ไม่รู้จะเบิ้ลทำไมลุ้นกันลุ้นกัน ขอให้ได้สัก 30,000 M จากสักใบหนึ่งอ่ะ 30,000 M ขึ้นอ่ะผมก็ happy แล้วจริงๆ 50,000 ดีกว่า 30,000 ผมโกหกไม่ได้ happy มากถ้า 50,000 ขึ้นผม happy เลยผมจะรู้สึกแบบวันนี้เราคุ้ม นะครับแต่ถ้าผมเปิดได้ตัว 5,000 6,000 M 8,000 M 10,000 M เนี่ยเฉย 20,000 M ขึ้นผมก็รู้สึกโอเคค่อยโอเคหน่อยแล้ว 50,000 นี่ดีใจเลย 20,000 ขึ้นก็ happy แล้วเอาไม่จริงๆก็ไม่ได้แบบ นั่นมากหรอกแต่เรามาเปิดเงินกันก่อนเอาความสุขส่วนตัว 8,500 M เข้ามาทีนึงแบบแทบช็อก นี่ เสี่ยงก่อนแล้วกันอย่างที่คนเมื่อกี้บอกขอบคุณมากนะครับเผื่อได้บวก8มาจะได้บวกกันเปิดกันมันๆเลยบวก5ไม่เอา บวก4ยิ่งทุเรศเลยมึง บวกอะไรเนี่ย8มาดิ โอ้โหโคตรเกลือเลยเค็มปากกับโรคไตขึ้นเลยตอนนี้ โอ้โห เงิน 250M ยังมาให้กูอีกนะเชี่ยลอตเตอรี่เงินอีก อย่าเรียกว่าลุ้นเลยดีกว่า อะไรเนี่ย เราเปิดพวกแบบไอคอนบวก8หน่อยไหมเพราะว่าไม่อย่างนั้นนะแม่งเปิดมาแม่งเลอะเทอะว่ะเราไปของดีเลยดีกว่า มาเจมาลุ้นกันไอคอนก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวไปบวก8กันมาขอด็อกบาร์เรารอด็อกบาร์มันนานแล้วแม่งไม่เคยได้ คือบางทีอ่ะในเกมบอลน่ะพอเราเล่นน่ะเราเปิดแย่มาหมดอ่ะเราอาจจะเปิดดีอันนี้ก็ได้บางทีอันอื่นมันแย่เพื่ออันนี้จะได้ดีเรามาดูกันว่าจริงหรือเปล่านะผม ตรงปีกี้มันต้องมีคนคิดในใจเฮี้ยมกดเถอะว่าบ่นอะไรตอนนี้ กุลิต ไม่ใช่ ฟูเต้ ไม่ดี ไม่ดีแล้วก็ไม่ดีเหมือนเดิม สัตว์ เซ็งว่ะไอคอนส้นตีนมากอ่ะจริงๆเปิดได้ ไม่เคยได้หรอกไอพวก สูงๆอ่ะมีแค่เคสโปเคยได้ทีหนึ่ง กาลีน่าช่วยเอาไอ้แถบสีเทานี่ออกไปได้ป่ะ ไม่จำเป็นต้องดูกูจะดูเฉยๆเนี่ยมันดูดิเนี่ยอย่างเงี้ย
เออทำเป็นจุดๆข้างๆก็ได้นะ
ทำเป็นจุดๆข้างๆก็ได้นะครับตรงนี้ไม่ต้องมีอย่างนี้แม่งบังคนจะดูการ์ดอยู่หัวร้อนเลยตอนดูการ์ดอะไหนไอคอนวะนี่ไง มา โอ้ถ้าโรนดิโญ่ออกมาทีเจมวิ่งแก้ผ้ารอบบ้านเลย
ผมไม่ใช่กัปตัน
ไม่ใช่ละ เคสโปป่ะเชียไม่ใช่เวลอนนึกว่ากีกี้นานานักดิฟอะเมื่อกี้ ดูดิมีอะไรก็ต้องเปิดพวกนี้นะอย่างอื่นไม่น่าจะมีแล้วมั้งนะ วันนี้เกลือเปล่า หรือพิมเสน วันนี้ เฮ้ยเทียโก้ อาคันทาร่ามีข่าวกับยูเว่ด้วยนะตอนนี้ ยูเว่จะเอาดักลาคอตต้าไปแลกนะครับ 5,000M โอเค อันนี้ตัวนี้โอเคอยู่เพราะว่าลิเวอร์พูลฮะก็ถ้าย้ายไปลิเวอร์พูลราคาน่าขึ้นอยู่ เดี๋ยวมา94 92 90แล้วกันนะกดเปิดไปจนแม่งเต็มแล้วกันพวกนี้ไม่น่าได้อะไรดีอ่ะ แต่มันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ที่อยู่ดีเปิดแม่งของดีออกก็เป็นไปได้นะผมเคยนะเปิดการ์ดมั่วซั่วแม่งของดีออกเป็น 10,000M เลยฟันไดป่ะ ใช่
เอ้ย
10,000M อย่างเงี้ยอย่างนี้เป็นต้นถือว่าโอเคอยู่นะโบเนี่ยแต่มัน FP 22ไง คลอสมาคาเลเล่เอ้ย 3,000M ก็โอเคเมื่อกี้ไม่น่าเกลียดนะดีอยู่ ทีแรกเซลล์อะไรอะเหลือแค่8ตัวจบ แต่จริงๆไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มแล้วแหละนะก็คงมีแค่นี้แหละวันนี้แม่งเกลือจริงๆน้องฮะโอเคกัปตันอเมริกามาแล้วนี่ไงส้ม เนี่ยกัปตันอเมริกา เพิ่งไปโชว์หำมาด้วยโอเคครับขอบคุณมากนะทุกคนวันนี้เราได้มาชมฟานเปิดเกลือให้ดูอีกแล้วนะครับท่านกลับบ้านไปกินก๋วยเตี๋ยวไม่ต้องใส่น้ำปลานะครับกินข้าวไม่ต้องใส่เกลือนะครับเพราะว่าวันนี้คุณได้เกลือไปเต็มๆจากรายการเราเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับทุกคนแล้วเอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับต้องขอโทษด้วยนะครับวันนี้เปิดตัวเท่ๆมาให้ท่านผู้ชมดูไม่ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวคราวหน้าเรามาเอาใหม่ครับบางครั้งเราแพ้บางครั้งเราก็ชนะครับไม่เป็นไรครับสวัสดีครับ
ครับ